มา
กินตำถั่วบ่อน
มาตำถั่วผัดเส้นแล้วก็ปลาเจ้า แล้วก็ไข่ตุ้มนะคะ ทุกอย่างแพงหมด ของข้าวยากหมากแพง กินกินไปนะคะทุกคน
มีหยัง
อย่าอะไรเยอะ มีกินบ้านเนี่ย วันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีก็ได้
ยัง ยังไม่หยุดอีก
เอาอันนี้เว้าความจริงเนาะ แล้วทำไมเราหิวน้ำอะ ไม่ใช่ของเรา
โอ้ย กินน้ำมันสิแตกไปโลดนะ ลีลาเยอะ เทื่อบ่มีมา อันนี้เห็นไหมล่ะ ชั่วคราวนิดหน่อยบ่เจ็บดอกหน้าท้อง แซ่บดี
มันหวาน
ตำถั่ว
เก็บจากสดเนาะ จาก
ใส่ผักอีตู่ มือกะขอโทษขออภัยคนทำงานทำการ ใส่ผักอีตู่เด้อ มันก็ไข่ต้มมัน
เจ้าก็มักแต่เจียวน้ำมันคือกัน
เข้ากันอำลำเนาะ แซ่บอยู่
เกินมาตรฐานอยู่ต้มไข่นี่ คือแม่ผัดเส้นจะมา
อันนี้ผัดเส้น ผัดเส้นในตอนกลางเว็น ผัดวุ้นเส้น เจี๊ยะเจี๊ยะนะ
พรุ่งนี้กินอะไรดี ข้าว
เป็นเรื่องของพรุ่งนี้
กินข้าวสวยเหรอ
กินข้าวสวย
ผัดดอกผักใช่ไหม ไม่ต้องแช่ข้าวไง คิดว่า
ข้าวสวยผัดดอกผัก ข้าวกินข้าวแลง
กินยา
กินยา บ่อยากกินทุกคน
ฮอดอยู่บ่วันเสาร์
เกิน กินแล้วบวมเบิด
เกินก็เกินมากค่ะ
น้ำหนักลง แต่ว่าหน้าบวม ฮ้ายกว่าคนกินเหล้าบางทีหน้าบวมแดง พอบอกไปแหวกมา <laughs> เดี๋ยวนี้เล่นกล้องขนาด
กินมาหำ ก็มีของโปรดอยู่
บุญหลวงสายเลี่ย สู้กล้องขนาดช่วง
ไม่ว่าสุดท้าย
ว่าขยะเงี้ยลุงเลี้ยงจำไว้ ขอบคุณเด้อที่เขามาแวะ มารับชม โอ้ย นบมือ มือก็ดำดำ คนล้างอยู่มันบ่สะอาด